ไม่ n ช e โอเค not change ปูหุยเปลี่ยนเปลี่ยน is change หุย is จะใช่ไหมหุย is w i l l ปู no right my translate good yeah <c oughs> Baby woman, มีอะไรฟังบ้างนะ Music ิ Music อ n นก You nay, h o t a tay, jerome, shin, yen, kung, pump, ha, a, the, two, c a go, yen, kung, p i n h e shin, yen, kitten, ta, suma, m e kaj, you, love, eh. มันมีเพลงหนึ่เพลงนึงที่หนูชอบอุย้ยเพลงนี้หนูก็ชอบไปไ่เจเ,เจ็ก ใจพมละลาแล้วชุมองพอจะทนไม่ไหวก็รอยยิ้มเธ่ีคนตัใจเลยเกิจะปล่อยผมก็ปล่อยกันไปไลเธอย่ามากักผมเ็รอยิ้มมันซ่านันมีมาเป็นสาลาเลยเธอะไม่ได้ไม่ได้ทุกคนจะไม่รู้จักเกินไป เมื่อกี้หนูเห็นไปไหนแล้วอ่ะ You look fine and go. My friends to touch me hard Cause it could be there Is this a dream I'm living The M.O.A. may my to เราก็ปรับหมดมาเพื่อนอนหลับแหละจบเพลงนี้แล้วเราแยกย้ายกัน,นะครัะ Everybody This song is um, give us the going to bed vibe คนึ่นงชั่วโมองแล้วครบชั่วโมองแล้วเรามาต้องนานแล้วอย่างนี้แหละคือเวลาแห่งความสุขมันัอผ่านไปเร็วอย่างนี้ จนอนก่อนจะที่ยงคืนแล้วทุกคนโอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากๆากนะคะสำหรับวันนี้ thank you for today thank you everyone t o give me the what happiness and everything give me the love and support see you next time love you บูชูทา้าอุย๊ยอันนี้มันน้องบูชูทาัาแต่มีหูเก็บหูก่อนวานอันบ๊ายบายกุนเดยนะคะแต่ไม่ฝันนะคะอุ๊ยรืมี้ทุกคนเก่งมาก ไปครับวันนี้บา,บายๆกลับบ้านปลอดภัยนะคะไว้เจอกัน